นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัย วันนี้ก็ตรงกับวันอังคาร ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เนาะ เราก็ถือโอกาส มาฟังธรรมะในยามเช้า ก็ในแต่ละวันนะที่มันล่วงเลยไปก็ มันเพียรประพฤติปฏิบัติให้มันต่อเนื่อง หลักสำคัญเลยคือมาทำจนเป็นวิถีชีวิตนะเป็นปกติของเราในทุกๆวันเนี่ย นะสาระสำคัญนะทานศีลภาวนาเนี่ยก็อย่าให้มันขาดไว้ วันไหนมันขาดมันไม่ได้ทำเนี่ย ก็ฝึกให้คุ้นนะเพราะว่า จิตใจเรามันมีสิ่งหนึ่งที่มันโตไวมากคือ ไอ้พวกตัวขี้เกียจ นะ คืออันไหนเราละเลยไปได้นะ วันต่อมาเดี๋ยวมันโตไวเลย นะสำคัญคือระเบียบวินัยนะวิถีชีวิตเนี่ยมันช่วยเยอะ อะไรที่มันทำแล้วจิตมันคุ้นยกระดับไว้ดีเนี่ย จนมันไม่ถอยกลับมาแล้วเนี่ย คือมีปัญญานะ มีปัญญาเห็นโทษภัยเนี่ยของ อกุศลที่มันเกิดขึ้นในจิตเนี่ยว่าเกิดแล้วมันทุกข์เกิดแล้วมันบีบคั้น เกิดแล้วที่บอกว่าสบายเนี่ยความจริงมันไม่ได้สบายหรอกนะจิตมันทุกข์จิตมันซึม แต่ทุกอย่างมันก็เนื่องอยู่ในจิตเนี่ย เรื่องการทำบุญให้ทานเนี่ยมันก็เป็นการสละความตระหนี่เนี่ย แต่ของพวกนี้อย่าไปดูถูกดูแคลนเนี่ยคือ มันก็เป็นการยกระดับจิตนะจิตที่มันยังตระหนี่อยู่นะทำอะไรมันก็มองเข้าตัวตลอด จะให้มันก็ให้ไม่ได้นะ เรื่องอื่นมันจะไปได้ยากมากเลย ศีลมันก็เอาเข้าตัวเนี่ยมันไม่ได้มองว่า เป็นไปเพื่อประโยชน์นะทั้งตัวเองด้วยทั้งผู้อื่นด้วย บางทีรักษาศีลนะแต่ว่า เรื่องความตระหนี่อะไรมันยังไม่ ยังมีอยู่นะจริงมาทำไว้มันดีนะโยมนะแค่ว่า เราเสริมให้มันครบในทุกแง่มุมดีกว่า ในการเรียกว่าฝึกปฏิบัติมันก็ได้ต่อเนื่องไป ในการภาวนาเนี่ยภาวนาก็เพื่อ นะคือเห็นตามจริงได้เห็นตามจริงได้ความเห็นแก่ตัวมันก็น้อยลง เพราะว่าความจริงมันก็ไม่ได้มี อะไรที่มันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยเป็นแค่ปรากฏการณ์ทั้งรูปทั้งนามก็เท่านั้น แต่มันจะมีคนเองที่เห็นได้ตามนี้ มันก็ต้องเริ่มจากของที่มันจับต้องได้ง่ายก่อนนะ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเรื่องทานมันเป็นเรื่องที่ ทำได้ทุกวันด้วยนะ คือถ้าใครยกระดับจิตใจไว้ได้ดีเนี่ยมันให้ทานอยู่บ่อยๆคือสังเกตได้เลยโยมนะชีวิตมันจะดีขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องการปฏิบัติ เท่านั้นแหละเรื่อง อะไรต่างๆรอบตัวเราเนี่ยเพราะว่าสภาพจิตใจเราดีเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าโลกนี้มันก็อยู่ที่จิตเราเนี่ยแหละ จิตเราดีเนี่ยเรื่องอะไรมันก็ดีอยู่ เรื่องร้ายๆเนี่ยถ้ามันมีปัญญานะพลิกได้เลย วางกันได้เลย เห็นทุกข์มีปัญญาปุ๊บอ่ะนี่ธรรมชาติทั้งนั้นนี่ วางกันได้เลยนะอันนี้มันก็พลิกกันได้ แต่สาระสำคัญคือเนี่ยเรื่องให้ทานไว้ สิ่งรอบตัวมันก็จะดีเพราะมันก็สะท้อนไปที่คุณภาพจิตใจเราเนี่ย คนต่างๆรอบตัวเขาก็ชอบนะเขาก็พร้อมช่วยเหลือ อันนี้มันก็เป็นอานิสงส์ของการให้ทานนะ ผู้ที่ให้ก็ย่อมเป็นที่รัก ถ้าเป็นที่รักเป็นยังไงโยม เป็นที่รักก็ไม่ได้มีใครเข้ามาเบียดเบียนนะ โยมลองทำดูก็ได้เนี่ย ให้ก็จะเป็นปกติเนี่ยโยมจะเห็นเลยว่าคนรอบข้างเขาก็เปลี่ยนไป คือเปลี่ยนไปไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าจิตใจเราเปลี่ยนไป จิตใจเราเรียกว่า มันอยู่ใกล้แล้วมันสบายเนี่ย ดู ง่ายๆก็ได้บ้านใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย คือเราให้เขาทุกวันเนี่ยเขาจะชอบ เขาเห็นเราเขาจะวิ่งมาแล้ว คือไม่รู้อะไรหรอกนะเห็นมาวิ่งมาก่อน แต่บางทีเนี่ยหมาแมวมันก็อยากตอบแทนนะมันก็เอา อะไรที่ มันรู้สึกว่าเป็นของดีเนี่ยมาให้เหมือนกัน ถ้าเป็นแมวอย่างนี้บางทีไปจับงูมาให้ หรือว่าบางตัวเนี่ย ฆ่าให้ด้วย กินเอามาแต่นี่เอามาแต่ตัวนะ พวกนี้มันไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกโยมนะมันก็ทำเท่าที่ มันจะรู้นั่นแหละนะ แต่ของพวกนี้นะก็ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักนะ สัปปบุรุษนะผู้ที่เขารู้ในธรรมรู้ในอรรถในธรรม ก็ย่อมคบหา นี่คือคบหาแล้วยังไงโยมคบหาแล้วผู้ให้ก็ย่อมได้ฟังธรรมเนี่ย ได้ฟังหลักความเป็นจริงเนี่ย ฟังแล้วมันก็น้อมมาประพฤติปฏิบัติได้ปฏิบัติได้ก็เห็นผลแก่ตนเอง นี่อานิสงส์ฟังธรรมเนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยยันจนที่สุดแห่งทุกข์ได้เลยนะนี่ อานิสงส์ให้ทานนะ ให้ทานนี่สำคัญให้ทานปุ๊บเนี่ยก็ย่อมเข้าหาคนที่ จะให้ใครล่ะก็ให้ผู้ที่ เขารักษาศีลประพฤติปฏิบัติในธรรมอยู่เป็นปกติ เนี่ยได้เข้าหาบุคคลท่านนั้นก็ฟังแล้วก็เข้าใจเข้าใจก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้เนี่ยมันก็เห็นผลอย่างยิ่งก็คือสิ้นจากกองทุกข์ นั่นดูแล้วไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะ แต่แม้แต่ว่าให้ทานแล้วเนี่ยสัตว์เล็กสัตว์น้อย คืออานิสงส์ก็ไม่ใช่น้อยๆนะโยม คือแต่บางทีเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ถ้าบุคคลเนี่ยถ้ารู้ผลแห่งการจำแนกทานไว้เนี่ย ก็จะไม่บริโภคนะในสิ่งนั้นก่อนเนี่ย มีแล้วแบ่งปันไปก่อนใจสบาย คือท้องหิวใจสบายเคยไหมโยม อันนี้ต้องไปลองทำกันดู ใจสบายปุ๊บ นะคือ อันนี้แหละเราจะรู้ว่าผลแห่งทานมีจริงไหมลองทำดูก่อน เดี๋ยวก็จะมีคนมาอยากแบ่งเรานะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ดูและฟังมันจะเหนือกฎเหนือตะกาไปหน่อยนะโยม เดี๋ยวพวกนี้ต้องลองปฏิบัติกัน จิตที่มันมีแต่การสละออกเนี่ย มันไม่ได้มองเข้าตัวเนี่ย คือเรียกว่าธรรมชาติแวดล้อมเนี่ย มันก็สนับสนุน สุดท้ายมันก็เกื้อกูลกันนะ คนที่เขาเห็นนะ คนที่ทำบุญบ่อยอยู่ใกล้แล้วสบาย เขาก็พร้อมช่วยเหลือนะ แม้ในเรื่องการทำบุญก็ตาม ทำบุญให้ทานก็ตาม สิ่งสำคัญเลยที่ทำได้ก็คืออุทิศ ให้เทวดารอบๆเนี่ย อันนี้ทำได้ นะมีพระองค์ท่านได้ตรัสนะ เรียกว่าสอนธรรมะนี่แหละ เวลาท่าน ทำการอนุโมทนาทานนะ เวลาโยมเข้าไปนิมนต์ไป ฉันภัตตาหารที่บ้าน ฉันของเคี้ยวของหวานอะไรเสร็จ พระองค์ท่านก็ตรัสไว้นะว่า บุคคลผู้เป็นบัณฑิตเนี่ย ก็คือย่อมที่ จะทำทานอยู่บ่อยๆนะ อันนี้เนื้อหาประมาณนี้ ทำเสร็จแล้วก็ย่อมที่จะอุทิศให้นะกับเทวดาบ้าง นะแก่เรียกว่า คนรอบตัวบ้างเนี่ย คืออุทิศให้แล้วเนี่ยเทวดาเขาก็ รอบๆเนี่ยมันคือเป็นบรรยากาศรอบๆตัวเราเองนั่นแหละ รอบๆจิตใจเราเองเนี่ย มันก็ย่อมสบายนะ เทวดาเขาก็ได้อานิสงส์ไปด้วย พอเทวดาเขาได้อานิสงส์เป็นยังไง เขาก็ดูแลรักษาน่ะ คือพวกนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับสภาพจิตใจทั้งนั้นนะ ทำบุญจิตใจดีเนี่ยอุทิศไปให้นะ เพื่อแผ่แบ่งปันไป ให้คนรอบๆตัวเขาบ้าง เทวดาบ้าง ญาติที่ล่วงลับไปแล้วบ้างนะ บางทีคนเขาได้ผลบุญเขาก็ตอบแทน เขาก็ย่อมเลี้ยงดูนะ ท่านอุปมาไว้ว่า เทวดาเนี่ยก็ย่อมเลี้ยงดูเนี่ยเหมือนมารดาที่เลี้ยงดูบุตรเลย คือต้องเอ็นดูอนุเคราะห์มากนะ ดูนะ ว่าบางทีเราทำทานก็นึกถึงคนรอบๆตัวก็ได้ เป็นเทวดานะ เป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ อานิสงส์มันเกิด ถ้าเขาได้รับเนี่ยเขาก็ย่อมเกื้อกูลเรา แต่ทำอย่างนี้ก็ย่อมถึงความเจริญนะ เป็นปกติ นี้นั่นเองนะ คือทำบุญอุทิศให้ทานเนี่ย ดีเทวดาเขารับรู้นะ บ้านไหน เรียกว่าทำบุญนะตักบาตรอยู่เรื่อยๆ ก็ลองดูก็ได้นะโดยเฉพาะบุญที่มันละเอียดเนี่ยบุญจากการให้ทานก็ดี รักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีเราทำอะไรก็เผื่อแผ่ เพราะว่ามันทำแล้วมันก็ไม่ได้เอาเข้าตัวเนี่ยมีแต่ของมาแบ่งกัน แต่ก็อันนี้มีเรื่องราวอยู่นะโยม เป็นเรื่องราวชาดก ในครั้งสมัยที่ พระโพธิสัตว์นะท่าน ยัง เป็นลูกนะเป็นบุตรของพ่อค้า นะท่านก็ปรารภนะก่อนที่จะไปเล่าชาดกท่านก็ปรารภถึง พ่อค้าโกงคนหนึ่งนะมีพ่อค้าแล้วก็เป็นพ่อค้าที่ชอบโกงด้วย นะท่านพระโพธิสัตว์ก็เกิดเป็นลูกของพ่อค้านะแต่ว่าไม่ใช่พ่อค้าโกงนะโยมนี่คนละเรื่องแหละ อันนี้เล่ามาถึงเรื่องที่เป็นชาดกแหละ พ่อค้าอยู่คนหนึ่งนะ ท่านก็มี น้องชายอยู่คนหนึ่ง ก็เวลาที่พ่อเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิต ไปแล้วเนี่ยมรดก สืบทอดกิจการก็ตกเป็นของท่านพระโพธิสัตว์ท่าน คือ เวลาที่ คือพ่อเสียชีวิตไปเนี่ยท่านก็ต้องมารวบรวมนะว่ามีบัญชีที่ไหนค้างอยู่บ้าง หรือที่ไหนต้องไปตามเก็บบ้างมีที่ไหนต้องไปจ่ายเขาบ้าง ท่านก็มารวบรวมดูก็ได้ความว่า เดี๋ยวต้องไปเก็บเงินน่ะ ที่เมืองเมืองหนึ่งเนี่ยก็นั่งเรือไปกับน้องชาย เดินทางไปเก็บเงิน พอเก็บเงินมาได้แล้ว ก็ได้มาก้อนใหญ่เลย ก็ต้องแบ่งเนี่ยขณะที่ว่าต้องมาแบ่งใส่ถุงกันนะ2ถุง แล้วก็ ให้น้องชายเนี่ยหาถุงมาแล้วก็เอาเงินมาใส่ ถุงที่1เต็มแล้วก็เอาอีกถุงหนึ่งถุงที่2มาใส่ เต็ม2ถุงเนี่ยครบจำนวนก็กลับบ้าน ระหว่างทางกลับก็ต้องมารอเรือนะเพราะว่าเรือไม่ได้มีตลอด ระหว่างที่รออยู่เนี่ย ท่านก็ หา อะไรมากินแหละเป็นข้าวกล่องเป็นข้าวห่อแถวนั้น เอามากินปุ๊บ กินเสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกว่าความที่มันเหลือเศษข้าวอยู่ เหลือเศษข้าวท่านก็ไม่ได้ปล่อยเฉยนะ เศษที่มันเหลือเนี่ยท่านก็โปรยลงแม่น้ำไป ให้เป็นอาหารของปลา นะพอโปรยเสร็จเนี่ยทำทานแล้วท่านก็ได้ว่าอุทิศทักษิณาทานนั้น ให้เทวดารอบๆนะเขาได้อานิสงส์ไปด้วยทำบุญแล้วก็เผื่อแผ่ไว้ นะคือเทวดาก็รับทราบนะรับทราบแล้วก็คือใจสบายนะใจคนให้เขาสบายอยู่แล้ว โดยเฉพาะมีคนมาระลึกถึงนะเผื่อแผ่ด้วย จิตเราก็สบายนะของพวกนี้มาดูให้มันใกล้ตัวก็ได้อยู่ ดูอย่างช่วงเทศกาลก็ได้นะมี คนเขาเอา เป็นของขวัญนะเป็นเรียกว่าเป็นอาหารอะไรมาแบ่งนะโยมนะใจแล้วก็สบาย นะอันนี้เปรียบให้มันเห็นภาพเลยว่ามัน ความรู้สึกมันคงจะประมาณนี้นะบางทีจะไปมองเรื่อง ภพภูมิอะไรให้มันไกลตัวเนี่ยจริงๆมันก็ใกล้นะแต่ว่ามองไม่เห็น นั่นเองนะใครสัมผัสได้นะคือมันใกล้มาก นะคือท่านก็อุทิศทานให้เทวดาไป ท่านเทวดาก็รับทราบเนี่ยก็อิ่มบุญไปนะ ทีนี้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยปลาอะไรเขาก็ได้กินนะเทวดาก็ได้รับผลบุญไป ทีนี้เนี่ยท่านก็รอเรืออยู่นะเรือก็ไม่มาสักทีท่านก็ นอนรอแล้วกัน หลับไปเลยนะ ทีนี้เนี่ยมีผู้ที่เป็นน้องชายนะติดตามมาอยู่ ด้วยความที่มีอัธยาศัยชอบลักขโมยเนี่ยชอบโกงเขา ก็เห็นถุงเลยว่าอยากได้อยากเก็บไว้กับตัว ทีนี้ทำยังไงล่ะ ท่านก็ไปหาอีกถุงหนึ่งมา ถุงเปล่าอีกถุงหนึ่งมาแล้วก็ใส่ก้อนอิฐก้อนกรวดไว้ให้เต็มถุงเลย ให้น้ำหนักเนี่ยลักษณะแล้วมันเหมือน ถุงที่ใส่เงินไว้ เอาทีนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วทีนี้รอ เหลือรอสถานการณ์ให้มันครบนั่นเอง ทีนี้เรือมาแล้วเรือมาท่านพระโพธิสัตว์กับน้องชายก็ขึ้นเรือไป ขึ้นเรือไปเนี่ยเรือก็เดินทางไปสักระยะหนึ่งนะพอไปถึงช่วงที่ คลื่นทะเลนะมันเริ่มได้แล้ว คือมันเริ่มมีคลื่นแล้วเรือเริ่มจะโคลงเคงแล้ว คือน้องชายเนี่ยผู้ที่เป็นพ่อค้าที่ชอบโกงเนี่ย ก็หยิบถุงที่ตัวเองเตรียมไว้เนี่ยเป็นถุงหินถุงกรวดเนี่ย ทำเป็นเรือมันโคลงเนี่ยโซซัสโซเซอยู่ ทำเป็นร่วงนะถุงนั้นมันร่วงไป มันก็ร่วงตกน้ำไปเนี่ยก็ไปบอกรีบไปบอกพี่ชายเลยว่าพี่ชาย นะคือเงินเนี่ยมันตกน้ำไปแล้วนะทำยังไงกันดีจะลงไปเอาไหม แต่ผู้เป็นพี่ก็ไม่ได้มีความตระหนี่อะไรมากนะก็บอกว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวเงินเนี่ยมันก็หาใหม่ได้ น้ำมันลึกเนี่ยลงไปอันตรายนะไปตายกันทำยังไง นะก็ปล่อยไปปล่อยถุงเงินมันร่วงไป นะซึ่งความจริงมันไม่ใช่เงินหรอกโยมนะมันเป็นไอ้นี่มันเป็นหิน แค่แกล้งไปทำเงินตกนั่นเองจะได้ เอาเงินที่เหลือเนี่ยอยู่กับตัวไว้เนี่ยส่วนที่เหลือพี่ชายก็ให้ไปหมดเลย ให้น้องชายเก็บไว้ดีกว่า ถึงแล้วนะถึงบ้านกลับมาถึงบ้าน ก็ไม่ได้มีเงินอะไรพี่ชายก็ให้น้องไปหมดนะ น้องชายก็เปิดมาดูเอ้า ไอ้ที่มันร่วงไปเนี่ยเงินจริงนี่นะ คือ ทุกข์หนักเลยนะเพราะว่า อยู่ดีไม่ว่าดีนะ คือเงินเหลือแค่ครึ่งเดียวท่านเองอีกครึ่งนึงเนี่ย มันก็มีแค่ถุงหินนะติดตัวมาด้วยนะคือ นี่นะคนจะทำอะไรล่ะจะไปโกงเขาเนี่ยไปโกงกับผู้ที่เขามีศีลมีธรรมมันโกงไม่ขึ้น นะคืออย่างนี้นะไก ประพฤติปฏิบัติเนี่ยทานก็รักษาศีลก็รักษา คุ้มครองเนี่ยเป็นผลจากบุญกุศล คือน้องชายก็ทุกข์ไปเลยแล้วไม่รู้จะไปเอายังไงกลับมาด้วยนะ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ท่านก็อยู่ตามเดิมใช้ชีวิตตามเดิมตาม เรียกว่านิสัย ชอบทำทานรักษาศีลตามเดิมของท่าน คือเทวดาเขาก็รู้นะ เทวดาตอนที่นั่งเรือไปอยู่เนี่ย เทวดารู้แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องชายเนี่ยจะโกงนะ เพราะว่าสิ่งนี้มันสะท้อนมาจากคุณภาพจิตเรา บรรยากาศคือมันจะเปลี่ยนนั่นเอง นั่นก็เทวดาเขารู้ก็ไป นะคือเป็นเนรมิตจิตใจเนี่ยให้มันมีปลาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นปลาว่าปากกว้างเลย ให้พอมันมีถุงเนี่ยมันหล่นมาปุ๊บให้ปลาเนี่ยมันฮุบไว้ ให้ปลามันเอาไปกินแล้วปลาปากกว้างเนี่ย คือ วันต่อมาเนี่ยก็มีชาวประมงเขาก็จับปลาอยู่ ก็บังเอิญไปจับปลาปากกว้าง ตัวนี้ได้ จับมาแล้วก็มาเร่ขายนะ เร่ขายตามเมือง ท่านเนี่ยท่านคงเห็นน้ำหนักเยอะอะนะ ก็ตั้งไว้เลย 1,000 กหาปณะ คือ น้ำหนักคงจะเยอะตัวคงจะใหญ่นะตั้งไว้ 1,000 ทีนี้ไปขายเนี่ยก็ไม่มีใครซื้อ เพราะว่า มูลค่ามันสูง คราวทีนี้เดินผ่านท่านบ้านพระโพธิสัตว์ท่านมา ชาวประมงคงจะเหนื่อยแล้วล่ะนะคือมาขายปลาอยู่พระโพธิสัตว์ท่านก็ออกมาดูนะ อ๋อขายปลาถ้าขายเท่าไหร่ล่ะพ่อค้าขาย28กหาปณะเท่านั้นเอง นะพระโพธิสัตว์ท่านก็ซื้อเลยนะไม่รู้เหตุอะไรล่ะเหตุปัจจัยอะไรล่ะท่านก็ซื้อมาแค่28กหาปณะก็นำปลานั้นไปให้ภรรยาทำกับข้าว ปลา นะ ก็ตัวใหญ่มากภรรยาก็ค่อยๆแกะออกมาดูอ้าวมันมีถุงนี่นะ ถุงนะก็ล้วงออกมาเป็นถุงเงินนะเปิดไปเจอถุงเงิน ทีนี้ถุงเงินมันมีตาด้วย เป็นตาสัญลักษณ์นะของ เรียกว่าพ่อค้านั่นเองก็เป็นของท่านพระโพธิสัตว์นั่นแหละ นี่ภรรยาก็งงว่าตานี่มันมาอยู่ในท้องปลาได้ยังไงอยู่ในถุงได้ยังไง นะพระโพธิสัตว์ก็มาดูอ๋อน่าจะเป็นถุง ที่น้องชายทำตกเมื่อวันก่อน นะทรัพย์สินก็เยอะนะ นี้ ท่านก็สงสัยว่าเห็นตะโกนขายบ้านอื่น 1,000 กหาปณะ ทำไม มาขายบ้านเรา28กหาปณะเอง แต่ทีนี้เทวดาก็ปรากฏตัวนะ เทวดาที่ ท่านพระโพธิสัตว์เนี่ยอุทิศผลแห่งบุญไว้ให้เนี่ยก็ปรากฏตัว เทวดาก็บอกกล่าวไว้เลยเล่าหมดเลย คือเล่าตั้งแต่ได้รับผลทางทานเล่าตั้งแต่น้องชายโกงเนี่ย เล่าหมดเลยนะ ทีนี้เทวดาก็ไปนั่นเอง ก็คือเนี่ยเป็นผลนะ คือทำบุญไว้เนี่ยสุดท้ายมันก็สะท้อนกลับมาเนี่ย ช่วยเหลือคนรอบข้างไว้เนี่ยใครจะได้คิดว่ามันจะได้คืน เงินคืนเนี่ยมัน ถ้าเป็นปกติแล้วปล่อยไปแล้วนะจริงๆนะพระโพธิสัตว์นั้นก็ปล่อยไปแล้วนะ หายก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราหาใหม่กันก็ได้ อันนี้นะคนทำบุญนะทำบุญแล้วอุทิศด้วยเผื่อแผ่แบ่งปันด้วย คนรอบข้างเขาก็ได้ประโยชน์นะ เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องลองไปทำกันดูนะโยมนะ ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันทำแล้วมันก็เห็นผลแก่ตัวเอง ให้ทานแบ่งปันเป็นคนรอบข้างได้อานิสงส์ แต่ไม่ได้ว่าอุทิศด้วยอุทิศให้ เทวดาให้ญาติสนิทมิตรสหายที่เขาล่วงลับไปแล้วด้วย บางทีถ้าเขาได้เนี่ยเขาก็จะสะท้อนกลับมาคอยช่วยเหลือนะก็เป็นไปได้ เนี่ยเหมือนที่พระองค์ท่านเปรียบเปรยไปเลยนะว่า นะช่วยเหลือนะคอยช่วยเหลือเหมือนมารดาเนี่ยคอยเลี้ยงดูบุตร นะคงจะละเอียดนะคงจะประณีตนะเอ็นดูกันขนาดนั้น นะนี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะของพวกนี้เนี่ย ก็จะสะท้อนกลับมาที่อานิสงส์ของผู้ให้ทานอยู่ดี ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักนั่นเอง นะคือย่อมเข้าหาสัพพบุรุษเนี่ยสัพพบุรุษย่อมคบหา นะก็มันก็เป็นอานิสงส์นะเมตตากันไว้ดีกว่าชีวิตเนี่ย มันไม่ได้ยืนยาวนะพอเมตตาแล้วมันก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูคนรอบข้างก็ได้ประโยชน์ ซึ่งพอทำปุ๊บเนี่ย คือวิถีจิตใจเนี่ยบางทีคนรอบข้างมันเปลี่ยนด้วย เขาเห็นเราทำเขาก็ไปทำตามพอเขาทำตามปุ๊บชีวิตเขาก็ดีขึ้น ดีขึ้นคนรอบข้างเขาก็ดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการเผื่อแผ่แบ่งปันกันโดยที่ มันไม่รู้ตัวเองอานิสงส์ก็เกิดขึ้นมาก นะ นี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะทำทานไว้ สุดท้ายเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาที่ผู้ให้ ใครจะไปนึกนะว่าเงินมันหายไปแล้วหนึ่ง จำนวนมหาศาลเลยเนี่ยมันจะได้สะท้อนกลับมาก็เพราะว่า เราทำทานไว้รักษาศีลเนี่ย โดยเฉพาะต่อยอดการภาวนาเนี่ยก็คอยอุทิศ ไว้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะคนที่เขารับได้เขาก็จะเห็นคุณค่า พอเห็นคุณค่าเขาก็คอยช่วยเหลือนะผู้ที่เจริญกุศลอยู่เนืองๆเนี่ยคุณภาพจิต นะคือสภาพแวดล้อมมันก็ดีเนี่ยมันก็ยกระดับตามนั่นเองนะ นี่ก็นำเรื่องราวมาเล่านะ มีทั้งเกร็ดธรรมะด้วยมีทั้งเรื่องราว ในชาดกด้วยนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ นะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ท่านก็จะเห็นวิธีที่พระโพธิสัตว์ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เกิดชาติไหนๆก็จะ เรื่องทานเรื่องการให้นี่ก็เป็นทำเป็น แบบอย่างเลยนะ เกิดมาก็สละออกให้ทาน บางพชาติก็ถ้ากำลังเหตุปัจจัยดีๆก็ได้บวชนั่นเองนะ บางพชาติก็ เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาก็พานั่งสมาธินะ เป็นวิถีพระโพธิสัตว์ที่ท่านดำเนินมา ทุกๆพระองค์เลยก็จะเป็นแบบเนี้ย สร้างเวเป็นเวเดียวกันทั้งหมดนะ ชวนทำความดี ชวนคนทำความดี ให้ทานรักษาศีล ชวนนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา บางทีบางชาติก็เป็นฤาษีดาบส ฝึกกรรมฐานต่างๆนะ บุญทานที่ทำก็ไม่หายไปไหนนะก็ส่งผลเสมอนะ ถ้าบางคนเกิดมามีเหตุปัจจัยที่ดีก็เรียกว่าทำทานบารมีมาดีนั่นเองนะ ทำทานมาดีก็ มีชีวิตที่ไม่ขัดสน ไม่มีความเดือดร้อนนะ หรือไม่ถ้ามีเหตุปัจจัยที่ต้องเดือดร้อนก็จะมีเหตุปัจจัยทำให้คลี่คลายปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้น มีกินมีใช้นะถ้าต้องเกิดต่อนะ ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็มี เหตุปัจจัยที่เป็นทิพย์ ที่ปราณีตกว่านะแต่บางท่านเนี่ยอย่างพระองค์เห็นรายละเอียด เรียกว่าให้โดยให้ความเคารพ นะ อย่างบางทีให้ก็การวางจิตก็ต่างกันนะถ้าคนให้ความเคารพกับให้ด้วยความไม่เคารพเนี่ยก็ต่างกัน บางที ในพุทธกาลก็มีเรื่องราวเช่นมี คนที่ให้ด้วยความเคารพเนี่ย นะ กับให้ที่ไม่มีความเคารพ ให้ที่ไม่มีความเคารพเนี่ยบางทีก็วิมานก็ว่างเปล่าอะไรแบบนี้นะถ้าไปเกิดต่ออย่างถ้าเป็นมนุษย์ก็มีบ้านเทวดาเขาก็มีวิมาน มีวิมาน มีแง่มุมหนึ่งเดี๋ยวไว้โอกาสก็เล่าให้ฟัง พระมหาโมคคัลลานะไปสวรรค์ แสดงธรรมแบบ แสดงธรรมให้พระอินทร์แบบนี้นะ อาตมาเห็นมิติเนี่ยโอ้โหโปรดได้เรียกว่าสะกิดได้ฤทธิ์เป็นแบบนี้เนาะ อย่างถ้าสมมติเราฟังธรรมกันอ่ะบางทีก็ปล่อยวางโยมหรือว่าก็สรรพสิ่งไม่เที่ยง บางทีถ้ายึดถือมากๆนี่วางไม่ลงนะพระโมคคัลลานะใช้ฤทธิ์เลย เดี๋ยวว่างๆเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวในชั้นพุทธพจน์ทั้งหมดนะ ไม่ใช่แง่มุมอรรถกถาเลยนะที่เมื่อกี้ที่เล่า ที่เกี่ยวกับพระมหาโมคคัลลานะ ไปสวรรค์เนี่ยในชั้นพระพุทธพจน์เลยนะ